สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็น ที่ อนุทินชาญวีรกุลยุบสภา การยุบสภาครั้งนี้มันเป็นอะไรทำไมมันถึงยุบสภา ผมมองว่านี่มันก็คือเกมของพรรคภูมิใจไทย และก็รัฐพันลึกเขาวางเอาไว้หมดละ จริงๆเราแทบจะไม่ทันเกมเขาเลยนะ ทีนี้หลายคนก็คงจะแบบ มีมุมมองมีมุมมองที่คิดว่าเออเนี่ยมันเป็นเรื่องของการยุบสภา แล้วก็มันจะมีการเลือกตั้งใหม่ มันยากมากครับสำหรับการเลือกตั้งใหม่ในเร็วๆวันนี้นะครับ เพราะเงื่อนไขมันมีเงื่อนไขเรื่องของการลบกัน เรื่องของฮุนเซน เรื่องของอนุทินชาญวีรกุลท่านลองฟังจากความคิดผมนะท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ย ท่านลองฟังข้อมูลแล้วท่านลองเอาไปพิจารณาดูว่าสิ่งเนี้ยมัน มันใช่อย่างที่ผมพูดไหม ท่านลองคิดดูดีๆนะครับว่าการลบกันครั้งนี้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายเนี่ย มี มีแผลกันทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้น ไม่ว่าจะเป็นอนุทินชาญวีรกุลอนุทินชาญวีรกุลเจอกระแสภาพลบหลายเรื่องหลายอย่าง รวมไปถึงการสาวไปถึงร่วมโต๊ะร่วมถ่ายรูปกับสแกมเมอร์ และภาพนั้นปล่อยมา โดยใครครับ โดยวุ้นเส้นนะครับเป็นคนปล่อยและคอมเมนต์ด้วย แล้วทางวุ้นเส้นเป็นยังไงบ้างครับ ทางวุ้นเส้นเองก็หนักในภายในประเทศตัวเองถูกกดดันทุกด้านเช่นเดียวกันเหมือนที่ผมเคยออกคลิปไป การยุบสภาครั้งนี้ของอนุทินชาญวีรกุลเป็นเวลาที่เหมาะเจาะและเหมาะสมอย่างมาก หนึ่ง คือล็อกให้ฝ่ายค้านทั้งคู่เนี่ยนะครับ เป็น เป็นอดีตสส คือยุบสภาแล้วก็จบ ทุกคนเป็นอดีตสสหมดแล้วตอนนี้ พรรคภูมิใจไทยก็เป็นอดีตสส แต่อยู่ในอำนาจรัฐ พรรคร่วมรัฐบาลเป็นอดีตสส แต่ก็อยู่ในอำนาจรัฐสามารถสั่งการอำนวยความสะดวกให้ตัวเองได้เกือบทุกอย่างนะครับ หนึ่ง อนุทินจะไม่ถูกซักฟอกแน่นอน ถูกไหมครับ พูดง่ายๆว่ายุบสภาเพื่อหนีซักฟอกล่ะไม่อยากให้ซักฟอกเรื่องเงิน สามพันสี่ร้อย ล้านเอ่อ สามพัน กว่าล้านนะครับเกือบ สี่พัน ล้านแน่นอนครับเรื่องนี้เรื่องของ เอ่อแร่แร่เอิร์ธและอีกหลายๆเรื่องที่ถูกยื่นอภิปราย เรื่องต่างๆเนี่ยอนุทินรู้ดีว่าอนุทินไม่สามารถตอบคำถามได้แน่นอนและไม่มีเหตุผลเพียงพอ เพราะฉะนั้นต้องชิงยุบสภาทางเดียวเท่านั้น คนเรามันมองเห็นชัดโดยเจตนาโดยจริยธรรม ถ้าว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีจริยธรรม หรือมีจริยธรรมในความเป็นรัฐบาลตามหลักการของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย อนุทินชาญวีรกุลต้องผิดก่อนนะเพราะยุบสภาหนีการซักฟอกถูกไหมครับนั่นหมายความว่าขาดจริยธรรม แน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่ประชาชนมองเห็น แต่ศาลรัฐธรรมนูญมองไม่เห็นหรอก องค์กรอิสระก็มองไม่เห็น ว่าเรื่องนี้เป็นการขัดจริยธรรมร้ายแรงคือหนีไม่อยากให้เขาซักฟอกหนีการโกงชาติโกงแผ่นดินว่างั้นเถอะ หนีการซักฟอก แล้วยุบสภาเพื่อให้เกิดสุญญากาศเพื่อที่ตัวเองจะได้เปรียบมากที่สุด ไอ้คำว่าได้เปรียบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปรียบขนาดนั้น แต่เขาจำเป็นต้องกอบโกยผลประโยชน์มากที่สุดเพื่อที่จะเอาไปสู่การเลือกตั้ง เพราะวันนี้เนี่ยเท่าที่ดูตามเกมแล้วเนี่ยนะครับ การมีปัญหากับวุ้นเส้นครั้งนี้เนี่ย พรรคภูมิใจไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากทางด้านการเงิน เอาแหละเงินที่เอามาแล้วในการล้มรัฐบาลแพทองธารแล้วยังไม่เปิดด่านเป็นเหตุให้เกิดการรบกันอีกครั้งหนึ่ง ระหว่าง วุ้นเส้น กับเนวินชิดชอบนี่ผมใช้คำว่าเนวินชิดชอบนะ ทำไมเป็นอย่างนั้น ท่านลองดูมิติให้ดีนะครับลองท่านลอง ค่อยๆนึกถึงมิติมันให้ดีว่าอนุทินหนีการซักฟอกเรื่องสแกมเมอร์ และคนที่ปล่อยภาพคือใครคือ วุ้นเส้น วุ้นเส้นปล่อยภาพเพื่ออะไรครับเพื่อทำลายภาพลักษณ์ อนุทินชาญวีรกุลแล้วทำไมถึงต้องทำลายในเมื่อมันจับมือกันมาก่อนมันจับมือกันล้มรัฐบาลแพทองธารเนี่ย มันก็มีเหตุผลเดียวก็คือการเบี้ยวนะครับไม่ไม่ทำตามที่ได้คุยกันไว้ก็คือเรื่องของการเปิดด่าน แน่นอนครับว่าวุ้นเส้นเนี่ยโดนหนักในประเทศไทยตัวเองโดนทั้งในประเทศของตัวเองเนี่ยโดนทั้งเรื่องของสแกมเมอร์ที่กดดันรวมทั้งบ่อนคาสิโนรวมทั้งเศรษฐกิจภายในประเทศ การกดดันภายในของวุ้นเส้นเองวุ้นเส้นก็ต้องหาทางออกโดยการรบอยู่แล้วครับ โดยเอาทหารมาเป็นเครื่องมือในการรบ คือพูดง่ายๆว่ามาเบี่ยงเบนประเด็นซะเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ในประเทศได้ ไม่ให้ ไม่ให้สแกมเมอร์ไม่ให้คนที่เข้าไปทำธุรกิจในกัมพูชาเนี่ยออกมาเรียกร้องมากจนเกินไป และพูดง่ายๆว่าไม่มีการต่อสายคุย วุ้นเส้นก็เลยใช้วิธีอ่างั้นก็รบกัน เพื่อกลบเกลื่อนสิ่งที่เกิดความเสียหายขึ้น คือพูดง่ายๆว่าณชั่วโมงนี้ใครจะไปทำอะไรกับวุ้นเส้นเนี่ยไม่ได้และเป็นการควบคุมสถานการณ์ซึ่งมันจะเอาไม่อยู่สำหรับกัมพูชา ทำไมจู่ๆเปิดการรบล่ะครับต้องการควบคุมกองทัพเอาไว้ในมือทั้งหมดเนี่ยผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพก็คือวุ้นเส้นถูกไหม เมื่อวุ้นเส้นควบคุมเนี่ยนะครับมันก็สามารถประวิงเวลาไปได้การที่คิดจะล้มนู่นล้มนี่เนี่ยมันก็ยากเพราะว่าควบคุมทหารเอาไว้ในมือหมดเช่นเดียวกันกับประเทศไทย อย่างกรณีของอนุทินชาญวีรกุลเฉกเช่นเดียวกันครับวุ้นเส้นก็คือใช้ทหารใช้ประชาชนเป็นเหยื่อ ในการรักษาอำนาจของตัวเอง เอาไว้ เพราะมันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายไปหมดซึ่งอีมรุงตุงนังสำหรับวุ้นเส้นอย่างมาก ทีนี้มาถึงฝั่งไทยฝั่งไทยอนุทินชาญวีรกูลก็เฉกเช่นเดียวกันครับโดนไม่ต่างจากวุ้นเส้น สภาวะความกดดันความนิยม นะครับการแก้ปัญหาประเทศนี่คือ ไร้ทิศไร้ทางเลอะเทอะไปหมดครับ ไม่ว่าจะงานเรื่องอะไรดูแล้วอนุทินจับแล้วมันเละไปหมด เราเห็นได้ชัดและก็ความช่อฉน กลโกงต่างๆที่ตัวเองทำเอาไว้เยอะแยะมากมายพยายามหลีกเลี่ยงเป็นการช่วยกันของรัฐอิสระ ก็คือองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยก็พยายามช่วยอนุทินอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราเห็นครับว่าอนุทินทำไมจู่ๆยุบสภาลง ยุบสภาเพื่อหนีอะไรครับหนีซักฟอกแน่นอนไอการซักฟอกนั้นก็คือเรื่องเงิน เรื่องแร่และเอิร์ธที่เป็นส่วนสำคัญ อ่ะแล้วก็เรื่องความล้มเหลวในการบริหารนะครับในระยะเวลาอันสั้น แน่นอนครับว่าอนุทินต้องหนีเพราะไม่สามารถตอบคำตอบได้ไม่สามารถตอบคำถามได้แม้แต่คำถามเดียวแล้วอ้างว่าตัวเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย คนที่เลือกตัวเองมาก็คือพรรคประชาชนจึงต้องชิมยุบสภา ชิงยุบสภาทุกคนเห็นครับว่าไม่มีเจตนาที่จะแก้รัฐธรรมนูญว่างั้นเถอะ พูดง่ายๆคว่ำอ่ะคว่ำรัฐธรรมนูญไม่ให้เกิดซึ่งรออีกกี่วันรออีกไม่กี่วันก็จบแล้วแต่ไม่รอ ชิงยุบสภาก่อน เรื่องนี้ใครได้ประโยชน์ ใครได้ประโยชน์สูงสุดพรรคภูมิใจไทยได้ประโยชน์สูงสุด เนวินวางแผนอันนี้ไว้ได้ดีมาก ถ้าเป็นเกมการเมืองนะถ้าเป็นเกมเนี่ยเอาตัวรอดเนี่ยนี่คือการเอาตัวรอดที่ดีที่สุด นั่นก็คือเมื่อยุบสภาเสร็จแล้วเนี่ยบ้านเมืองอยู่ในสถานการณ์ ความวุ่นวายทางชายแดนเนี่ยและมีกฎอัยการศึกควบคุมอยู่ ซึ่งกฎอัยการศึกนั้นไม่สามารถทำให้เกิดการเลือกตั้งได้ เท่ากับว่าวุ้นเส้นกับ อนุทินชาญวีรกุลใช้ทั้งสองเป็นเงื่อนไข คือใช้เหตุความวุ่นวายในประเทศควบคุมประเทศ อนุทินใช้เหตุวุ่นวายในประเทศเพื่อเลื่อนการเลือกตั้ง เพราะตราบใดถ้ายังมีกฎอัยการศึกในพื้นที่ชายแดนทั้งหลายแล้วนะครับการเลือกตั้งก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะการเลือกตั้งกำหนดมาให้เลือกตั้งกันพร้อมกันทั้งประเทศ เมื่อ ตามตะเข็บชายแดนทั้งหลายเนี่ยมีปัญหาเรื่องความมั่นคงมันจึงไม่สามารถเลือกตั้งได้จนกว่าสงครามจะสงบลง หรือมีการเจรจาหรืออย่างหนึ่งอย่างใดครับและไม่ใช่ว่าหมายความว่าพอหยุดแล้วเนี่ยจะประกาศการเลือกตั้งได้เลยไม่ใช่ครับต้องดูความเรียบร้อยต้องดูการเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างจากกองทัพก่อนว่าตกลงแล้ว บ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไม่เกิดการปะทะกันไม่เกิดความเอ่อเป็นภัยใช่ไหม ถ้ากองทัพบอกว่า yes ก็ yes ก็อาจจะใช้เวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งในการประกาศการเลือกตั้งแต่ถ้า กองทัพบอกว่า โน ยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประวิงการเลือกตั้งออกไป อาจจะถึงกลางปีหน้า ถึงจะมีการเลือกตั้งใครครับที่คุมอำนาจที่คุมอำนาจรัฐอยู่ก็คือ อนุทินชาญวีรกุลพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยจะทำอะไรก็ได้ทีนี้ งบประมาณต่างๆสามารถโยกออกมาได้หมด เพราะอำนาจของตัวเองถึงจะมีอยู่ครึ่งหนึ่งก็แล้วแต่เป็นรัฐบาลรักษาการแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเบิกจ่ายงบต่างๆที่ค้างเอาไว้ รวมทั้งการสั่งการตำรวจ ในพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเก็บสวยได้อย่างมหาศาลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอนุทินชาญวีรกุลมีมีเวลาในการเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ยนะครับในในเรื่องของการรักษาการเนี่ยผมคิดว่า ก็น่าจะได้เหยียบเหยียบหมื่นล้านนะ เหยียบเหยียบหมื่นล้านนะครับมันก็พอค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินที่เบี้ยวจากวุ้นเส้นมาแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยอนุทินมีทางเดียวที่จะต้องหาเงินเข้าเข้าหาเงินเข้าพรรคตัวเองในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยโดยไม่ควักกระเป๋าตัวเองเลยคืออะไรครับ ก็คือเงินเนี่ย จากการเลื่อนตำแหน่งจากอะไรต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวมันจะกินกันแบบกระจุยกระจายกินกันแบบมโหฬารกินกันแบบสนุกสนานกินกันแบบชนิดที่เรียกง่ายๆว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเพราะอะไรครับเพราะไม่มีใครตรวจสอบแล้วสสตอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นสไม่ได้เป็นสสแล้วไม่มีใครเป็นสสแล้วนะ ก็คือเป็นแค่รัฐบาลรักษาการเพราะฉะนั้นสามารถสวาปามได้อย่างเต็มที่กอบโกยผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็อ้างความมั่นคง ถ้ากองทัพรับลูกกับอนุทินชาญวีรกุลก็ยื้อไปเรื่อยๆยื้อกันไปเรื่อยๆ เดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน กว่าจะประกาศการเลือกตั้งกว่าจะลงเลือกตั้งกว่าจะหาเสียงก็อีกสองเดือนถึงสามเดือนถูกไหมครับ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับก็กอบโกยผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองได้ เงินการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ใช้เงินจากรัฐบาลนี่แหละจาก จากเงินภาษีของประชาชนไปเลือกตั้งไม่ต้องควักกระเป๋าตัวเอง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆครับและเห็นแน่ๆที่ได้ประโยชน์คนไทยก็ถูกหลอกคนไทยก็เป็นเหยื่อตามตะเข็บชายแดนก็เป็นเหยื่อทหารก็เป็นเหยื่อทหารชั้นผู้น้อยก็เป็นเหยื่อทหารชั้น ผู้ใหญ่หรือทหารชั้นระดับนายพลผมไม่รู้ว่าได้รับประโยชน์ตรงนี้หรือเปล่า เอาละครับเราก็ต้องมาคิดว่าแล้วเงินมันจะมาจากไหน เงินแน่นอนครับงบลับงบในการสนับสนุนทางการทหารเนี่ยนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าลบกันอย่างเต็มที่นะครับวันนี้เสียวันละพันล้าน เสียวันละพันล้านพันล้านนะครับค่าค่าที่เราไปลบค่าที่เราทำศึกกับประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยนะครับถ้าเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วล่ะหมื่นล้านแล้วนะ เดือนหนึ่งก็หมื่นเอ่อเดือนหนึ่งก็สามหมื่นล้านแล้วนะ สามหมื่นล้านเนี่ยถ้าเกิดมันยืดเวลาออกไปเนี่ยงบต่างๆอะไรต่างๆในกองทัพมันยังมีให้กินได้อีกเยอะครับผมบอกเลยแต่ว่าผมไม่อยากไปโฟกัสอยู่ตรงนั้นผมโฟกัสมาตรงอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยจะสามารถเก็บ ดอกออกผลได้เยอะไปหมดครับไม่ว่าส่วยไม่ว่าการพนันไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าสแกมเมอร์สแกมเมอร์ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในประเทศกัมพูชานะ สมมติว่าเป็นรัฐบาลรักษาการรัฐบาลไม่สามารถทำอะไรแล้วสแกมเมอร์มาอยู่ในเมืองไทย อาจจะเป็นที่ลับที่หนึ่งเพราะตำรวจก็ของกูใครก็ของกูกูควบคุมได้หมดน่ะการปกครองก็ของกูถ้าเกิดมันมาตั้งอยู่ในประเทศไทยอะสแกมเมอร์มาตั้งอยู่ในประเทศไทยในช่วงระยะเวลานี้ล่ะท่านลองคิดดูว่าจะได้อะไรขึ้น โยกจาก วุ้นเส้นมาอยู่ในไทยในช่วงสูญญากาศเนี่ยเอาว่าง่ายๆประมาณห้าเดือนหกเดือนเนี่ย ในช่วงสูญญากาศการเลือกตั้งก็ไม่มีการตรวจสอบอยู่ดี ทุกอย่างก็จะดำเนินการไปสแกมเมอร์ก็ทำงานอยู่ในประเทศไทยได้ง่ายๆแบบสบายๆอาจจะไปอยู่เกาะใดเกาะหนึ่งก็ได้ ของประเทศไทยถูกไหมครับหรือส่วนใดส่วนหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่ประชาชนธรรมดาไม่สามารถเข้าไปก็ได้ แล้วก็ให้สแกมเมอร์ดำเนินการไปโยกจากกัมพูชามาสู่ประเทศไทย กินแน่ๆกินง่ายๆ อย่างไม่มีปัญหาคนที่ซวยคือวุ้นเส้น ถูกไหมครับเพราะอะไรครับสแกมเมอร์ที่ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมีเหรอครับที่นักการเมืองไทยจะไม่รู้ขนาดเอาง่ายๆการพนันออนไลน์เนี่ย ที่มีเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองอยู่ขนาดนี้มันเป็นของนักการเมืองทั้งนั้นอ่ะโดยเฉพาะภูมิใจไทย แล้วมันจะเหลืออะไรครับถ้าการโยกสแกมเมอร์เข้ามาไว้ในประเทศไทย แล้วก็ดำเนินการไปช่วงนี้ต้องการเงินเยอะในการหาเสียงครับอัดเต็มที่เลยเล่นเต็มที่ก็ได้เพราะมันไม่มีการตรวจสอบเนี่ย เมื่อเกิดสุญญากาศในการตรวจสอบเอาง่ายๆเกิดสุญญากาศในการตรวจสอบ ใครจะไปตรวจสอบใครจะไปใครจะไปเข้าสภาเพราะสภาก็ไม่มีแล้ว ก็มีแต่รัฐบาลรักษาการจะอนุมัติยังไงก็ได้ตำรวจก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่เหมือนยุคประยุทธ์จันทร์โอชาก็จบสแกมเมอร์ก็เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองถูกไหมครับ ก็ก็แค่นั้นเองครับไม่เห็นจะมีอะไรชายแดนก็ปิด บ่อนต่างๆที่เปิดอยู่ในเป็น บ่อนผีบ่อนอะไรต่างๆอากูเก็บส่วยใครอยากใครอยากได้เอ่อใครอยากเปิดบ่อนมึงเอาเงินมาให้กูแล้วเดี๋ยวกูจัดการให้มึงก็เปิดบ่อนไป กอบโกยผลประโยชน์เรียกเงินเข้ามาเพื่อสู่การเลือกตั้งสบายๆเลยครับ นี่คือนี่คือวิธีการที่แม่งโคตรแยบยลน่ะนี่คือวิธีการที่เราเห็นได้ชัดเจนครับว่าเนี่ย เอาประเทศไทยเป็นเหยื่อ เอาคนไทยเป็นเหยื่อเอาประเทศไทยเอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นเหยื่อ และเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองให้ได้มากที่สุดผมมองพูดผมพูดแบบนี้พวกคุณอาจจะมองหลายคนที่ไปเชียร์คือพูดได้เกียรติเพื่อไทยแล้วกันก็จะแบบเอ้ยเขาก็ทำไปเขาก็รักษาการมันไม่มีหรอกครับคุณคิดว่าเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาต้องจ่ายเท่าไหร่กว่าเขาจะมาได้ขนาดนี้เขาต้องจ่ายองค์กรอิสระจ่ายข้าราชการจ่ายนู่นจ่ายนี่ที่เป็นกลุ่มพวกเขารวมทั้งรัฐพันลึกที่เขาจะต้องจ่าย เขาไม่สนหรอกครับว่าเงินนั้นจะมาจากไหนเงินนั้นจะมาบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เขาไม่สนเขาขอให้เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเพราะว่าเขามีภาระต้องจ่าย นี่แหละคือความเหนือชั้นของ ของใครครับของเขมรน้อย เขมรน้อยเนี่ยใช้ศักยภาพตรงนี้จนเติบโตมาจนเป็นพรรคภูมิใจไทยได้นี่ไงเขาเขาใช้วิธีนี้แหละ กูไม่สนนะกูตอดเล็กตอดน้อยย้ายผู้ว่าย้ายนู่นย้ายนี่ย้ายข้าราชการเยอะแยะไปหมด กี่พันตำแหน่งอะสี่พันกว่าตำแหน่งอะ แล้วคุณคิดดูเอาแค่ตำแหน่งละห้าตำแหน่งบางบางอันห้าแสนถ้าเป็นตำรวจก็ระดับล้านขึ้นถ้าเป็นผู้การระดับผู้บัญชาการผู้อะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านขึ้นไป คุณคิดว่าเงินจะหลั่งไหลเข้ามาขนาดไหน นั่นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเปิดบ่อนเอาสมมติว่าเปิดสแกมเมอร์ให้เป็นศูนย์สแกมเมอร์ศูนย์หนึ่งเลย ตั้งขึ้นมาแล้วทำสแกมเมอร์ในไทยหักทางนู้นแล้วมาตั้งอยู่ในประเทศไทยใครจะกล้าไปตรวจสอบ ในเมื่ออำนาจอยู่ในมือตัวเองทั้งหมดทั้งข้าราชการ ทั้งองค์กรอิสระอยู่ในมือหมดใครจะทำอะไรได้ขนาดโกงการเลือกตั้งขนาดโกงสวจ่าๆยังไม่มีปัญหาเลยยังไม่มีใครดำเนินการได้เลย นับภาษาอะไรขนาดคำสั่งศาลด้วย เขากระโดงคำสั่งศาลมาแล้วด้วยเขายังไม่สนเลยคุณจะไปเอาอะไรอะครับคุณจะไปคุณจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องไม่จริงมันเป็นเรื่องกุขึ้นอ่ะคุณลองคิดดูสภาพสิทำไมเขาถึงรักษาการและเขารักษาการได้ถึงปีหน้านะ ปลายปีหน้าผมว่าถึงจะมีการเลือกตั้ง ไม่ใช่แค่นี้แล้วทุกอย่างเป็นสุญญากาศก็สบายเขาสิกูก็รักษาการไปโดยกูอ้างว่าความมั่นคงของประเทศไง ประเทศยังมีกฎอัยการศึกอยู่ยังมีการควบคุมพิเศษอยู่เพราะฉะนั้นเปิดการเลือกตั้งไม่ได้อยู่แล้วจะ say yes say no อยู่ที่กองทัพแล้วถ้าเกิดกองทัพบอกว่าเฮ้ยฉันจะรบไปเรื่อยๆฉันจะตรึงกำลังไปเรื่อยๆเพราะงบประมาณฉันก็ได้ ฉันต้องซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆอีกมาสำรองในการรบถูกไหมงบประมาณอันนี้มหาศาลครับผมว่าน่าจะเฉียด ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น หกหมื่น ล้านอ่ะหรือเป็นแสนล้านด้วยซ้ำไปเนี่ยสามารถสั่งการได้เลยนะจะเอาอาวุธอะไรมาเสริมเนี่ยมีการจัดเตรียมกันในการซื้อเนี่ยสิ่งที่พวกคุณไม่รู้คืออะไรครับยิ่งยิงมากเท่าไหร่คุณต้องยิ่งมีอาวุธสำรองมากเท่านั้นและต้องรีบสั่งมากเท่านั้นและเปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็มากเท่านั้นด้วยครับ คุณอย่าคิดว่าทุกอย่างแม่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช้เงินนะเป็นเรื่องอุดมการณ์เป็นเรื่องการต่อสู้หรือไม่ครับ งบประมาณทหาร เอาแค่เฉพาะอย่างเดียวคือการใช้เนี่ยวันละพันล้าน วันละพันล้านนะนะ สามสิบวันเท่าไหร่ครับ สามสิบวันก็สามหมื่นล้าน สามหมื่นล้านเราเสียแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าออกไป สมมุติว่าสามหมื่นล้านเก้าเดือนเป็นเงินเท่าไหร่ครับเกือบแสนล้านนะ นี่ยังไม่รวมเงินสำรองที่จะต้องซื้ออาวุธมาเติมนะครับยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ชำรุดที่เสียหายหรือไม่ส่วนมาเสริมหรือมาเพิ่มเติมอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยใช้งบประมาณอีกหลายหมื่นล้านหลายหมื่นล้านนี่สบายๆเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณคิดเอาแล้วกันวันนี้มันเป็นเกมไหม เกมแน่ๆครับกัมพูชาก็เป็นเกมไทยก็เป็นเกมเพราะฉะนั้นสุญญากาศที่เกิดขึ้นจะกินเท่าไหร่ก็ได้จะเอาเท่าไหร่ก็ได้จะปันงบเท่าไหร่ก็ได้รู้กันให้แบ่งกันคนละครึ่งก็ได้ยังได้เลย งบจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเอามาเลยเต็มที่ กี่หมื่นล้านนะแสนล้านรัฐบาลสามารถกู้มาได้แล้วก็อัดเข้าไปได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านคิดให้ดีว่านี่คือแม่งใครได้ คนที่ได้เต็มๆอยู่ในกำมือเลยคือ อนุทินชาญวีรกุล คือเนวินชิดชอบคือภูมิใจไทย และก็ร่วมกันเขาก็แพ็กกันเหมือนเดิมเช่นเดิมครับเพราะงบอะไรครับงบซื้ออาวุธไง ซึ่งมันเป็นล็อตมหาศาลนะมหาศาลมากนะครับคุณอย่าลืมว่าที่เรายิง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 กันไปเนี่ยกระจายไปเนี่ยเพื่อสู้กับกัมพูชาอยู่ขนาดนี้เพื่อถล่มกัมพูชาขนาดนี้คุณลองมาคิดถึงว่าสูญเสียไปเนี่ยใช้เงินไปกี่แสนล้านในการซื้ออาวุธที่สะสมเอาไว้ แล้วต้องซื้อใหม่ทั้งหมดอ่ะในเมื่อมันหมดไปแล้วต้องซื้อใหม่ก็ใช้เงินเป็นแสนล้านเช่นเดียวกันถูกไหม แล้วใครได้อ่ะ ถามว่าการซื้ออาวุธไม่มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอครับมีแน่นอนครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีไม่ดีมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป แล้วแต่จะตั้งมาว่าเท่าไหร่ ขนาดเรือดำน้ำห้างยังซื้อมาเลย เรือดำน้ำพังเรือดำน้ำที่ไม่มีส่วนประกอบยังซื้อมาได้เลยครับนับภาษาอะไรกับเรื่องนี้ คุณคิดเอาแล้วกันว่าสิ่งที่ผมมาพูดถูกไหมเนี่ยแม่งคือหลอกทั้งคู่ทั้งวุ้นเส้นก็หลอกคนในประเทศโดยเอาสงครามมาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการกดดันภายในประเทศ อนุทินเช็คเช่นเดียวกันทำเช็คเช่นเดียวกันใช้การลบมาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์เข้าหาตัวเองและก็เพื่อหนีการซักฟอกหนีการตรวจสอบ สุดท้ายแล้วก็มากินเปอร์เซ็นต์กันจากการลบ เพราะต้องซื้อยุทโธปกรณ์ต้องซื้ออุปกรณ์ในการลบทั้งนั้นเลยครับสำรอง แล้วเราก็ต้องมากู้อีก กู้แล้วกู้เราครับกู้ไป คนที่เดือดร้อนคือประชาชนคนไทย คนที่ตายคือทหารชั้นผู้น้อย คนที่ตายคือประชาชนครับคนที่ได้ก็คือนักการเมืองกับนักการทหาร